สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะ เกี่ยวกับเรื่องของคอร์สรากฐานการเทรดและการตัดสินใจนะครับ หุ้นและ TFEX นะ ซึ่ง ในคอร์สเนี้ยที่ผมทำมาไว้ให้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าการทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้อ่านชาร์ตได้อย่างเป็นมืออาชีพนะครับ แล้วก็ มีหลายอย่างนะในโครงสร้างในการเขาเรียกว่าการเทรดและการตัดสินใจครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจสำคัญในการเทรดเนี่ยเรื่องของพวก Dow Theory นะครับ เรื่องของ Gap นะ เรื่องของ Price Pattern นะครับ เรื่องของ Reversal Pattern ต่างๆนะ เรื่องพวกนี้มันเป็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ผมจะพูด ในคอร์สเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องแค่เทคนิคอย่างเดียวนะ มันยังเป็นเรื่องเขาเรียกว่า โครงสร้างของตลาดทุนนะครับ ศักยภาพของตลาดทุน มันทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างความมั่งคั่ง ให้กับเราได้อย่างไรนะครับ รวมถึงเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นและ TFEX นะ ความเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าพฤติกรรมของราคาที่เกิดขึ้นนะครับ จิตวิทยาการเทรดนะครับ ต่างๆ พวกนี้ผมใส่ไว้อยู่ในคอร์สนี้ทั้งหมดนะครับ ด้วยความยาวเนี่ยทั้งหมดประมาณ มากกว่า 20 ชั่วโมงนะ ตอนนี้ ความยาวทั้งหมดเนี่ยไปถึง 24 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีเนื้อหาอะไรที่มันดีๆนะครับ ผมจะเขาเรียกว่าแถมไว้ให้ ในคอร์สนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หัวใจอย่างหนึ่งคือคนใหม่ๆที่จะกำลังจะเข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าความเข้าใจนะครับในการอ่านชาร์ตนะครับ ไม่ว่าหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ หุ้นตัวไหนก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเขาเรียกว่าเห็นถึงโครงสร้างของราคา วิเคราะห์นะครับ และสามารถกำหนดจุดตัดสินใจในการเทรด ด้วยตัวเองได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับจาก คอร์สนี้ทั้งหมดนะ รวมถึงเขาเรียกว่าความเชื่อมโยงในตลาดทุนนะครับ ผมพยายามออกแบบคอร์สนี้ขึ้นมาคือ 1 คือเพื่อนๆเนี่ย ออกจากคอร์สนี้ไปคือสามารถวิเคราะห์อ่านชาร์ต สามารถ สร้างการซื้อขายด้วยตัวเองได้นะครับ ทีนี้ถามว่าในคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยผมรู้ว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนเข้ามาที่นี่ใช่ไหมครับ ได้มาเรียนในคอร์สเนี่ย มันยังมีบางอย่างที่มันยังบกพร่องไป เพราะว่าเราเป็นการเรียนออนไลน์ถูกไหมผมเลยจึงจัดคอร์สเขาเรียกว่าผมเลยจึงจัดเขาเรียกว่า เวิร์กช็อปนะครับอีก 8 สัปดาห์ให้นะครับ เพื่อที่ว่าพอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามานั่งคุยกันนะ เรามาทำการบ้านนะครับ เรามาเขาเรียกว่ามาเวิร์กช็อปกันอีก 8 สัปดาห์นะ ซึ่งผมจะมีเขาเรียกว่า step by step ให้นะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับ ซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะเข้ามาในตลาดนะครับแล้วอยู่รอดกับมันเนี่ยหรือว่าการที่เราจะใช้เทคนิคเนี่ยในการสร้างพอร์ตหรือสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเราเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝน ต้องหมั่นเพียรนะครับ ต้องมีความมานะนะครับ แต่ถามว่าผมก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า พรแสวงนะครับ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าถ้าตราบใดที่เรามีเรื่องราวที่ผมพูดพวกนั้นนะครับ ความมานะความอดทนนะครับ อยู่กับมันให้นานพอนะ อยู่กับตลาดให้นานพอนะครับ ผมเชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมออกแบบในคอร์สรากฐานการเทรดและการตัดสินใจไว้ให้นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสงสัยยังไงก็ inbox มาได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับ สวัสดีครับ โอเค แล้วเจอกันครับ